ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆชาวรายการในสยามนะครับ วันนี้ นกฮูกจะพาเพื่อนๆหลบลี้ความวุ่นวายมาเคาน์ดาวน์กันที่ บริเวณน้ำตกเอราวัณของอุทยานแห่งชาติเอราวัณนะครับผม ซึ่ง วันนี้นะครับนกฮูกพาทีมงานเพื่อนๆชาวในสยาม กว่า สิบ ชีวิตนะครับ มาพักผ่อนกันที่บริเวณน้ำตกเอราวัณนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของความคึกคักก่อนงานเขาดาวที่บริเวณน้ำตกเอราวัณนะครับผม เชิญครับ ครับผมวันนี้ก็จะมีกิจกรรมที่ทางอุทยานแห่งชาติเอราวัณนะครับ จัดไว้รองรับนักท่องเที่ยว ก็จะเป็นการฉายภาพ ของประวัติอุทยานแห่งชาติเอราวัณนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ครับกับอุทยานแห่งชาติน้ำตกเอราวัณเนี่ยนะครับผมการไปมาแสนสะดวกเลยนะครับผมและที่สำคัญคือมีการบริการที่ดีของ เจ้าหน้าที่ทีมงานอุทยานนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการจุดพักแรมกลางเต็นท์นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเอาเต็นท์มาเองหรือเช่าเต็นท์นะครับราคาไม่แพงครับ
โอ้มีวิวพวกตังทางไปสีชนสวยๆพวก นี่ตลอดเลยว่ะ เฮ้ยในสยาม
สยามหนึ่งในทีมงานของเรานะครับ เรา พาทีมงานและเพื่อนๆมาเคาน์ดาวน์ กันที่ไซโยกได้เห็นหน้าหล่อๆของ
ผมแจ็ควาเลนไทน์ครับ
เออ
โดโรเบิร์ตครับ
นี่ครับมาดูครัวครัวของนายสยามครับ นี่เป็นบรรยากาศของหน้าเต็นท์ที่ทีมงานพักนะครับผม สุดยอดเลยครับ สวยมากครับ เพราะว่าวิว ดูครับ
เอาใจเลยแหม
ครับและนี่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมยามค่ำคืนนะครับผม
และร่วมกันพิจารณาวางแผนแก้ไข ป้องกันการล่า
เป็นการฉาย
ลักลอบทำลายทรัพยากรธรรมชาติ
สารคดีเกี่ยวกับ ป่าไม้ของ
เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าการลาดตระเวน
น้ำตกเอราวัณนะครับ
ถือเป็นภารกิจที่สำคัญที่จะต้องปฏิบัติและมิอาจเพิกเฉยละเลยการปฏิบัติได้เพราะนั่นหมายถึง
ก่อนการเข้าดาวนะครับผม
ชาติหลายชนิดที่จะต้องสูญเสียอย่างไม่มีวันกลับ
ผมและในภายใน ทางก่อนเข้าน้ำตกจะต้องเดินผ่านศูนย์นะครับซึ่งศูนย์นี้นะฮะจะให้ความรู้ของ น้ำตกเอราวัณว่ามีพันไม้ต่างๆนานาสมบูรณ์แค่ไหนแล้วว่าภาพบรรยากาศของน้ำตกเป็นอย่างไรครับ ครับผมและนี่เป็นบริเวณที่นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปเป็นป้ายของอุทยานนะครับถ้าไม่มาถ่ายที่นี่ไม่ได้มาอุทยานแห่งชาติน้ำตกเอราวัณแน่ครับ แล้วจากจุดนี้นะครับเดินขึ้นไปบริเวณน้ำตกเป็นระยะทางไม่ไกลมากครับเพียงแค่เจ็ดร้อยเมตรแล้วก็จะมีจุดตรวจของภาชนะต่างๆจะทำให้ นักท่องเที่ยวไม่เอาสิ่งที่ทำลายธรรมชาติขึ้นไปข้างบนนะครับ
จงแบ่งใจกับสายน้ำให้ใสเย็นช่ำดุจดังแม่น้ำเป็นสายน้ำใจ มาช่วยแบ่งปันความรักให้จิตใจพัก
นี่ครับบรรยากาศของทีมงานในสยามครับสังเกตว่าทีมงานของเรานี่เยอะจริงๆครับ ครับและนี่เป็นภาพบรรยากาศความสวยงามของน้ำตกชั้นแรกนะครับสวยมากจริงๆเลยครับ ครับและนี่เป็นภาพของ น้ำตกชั้นแรกนะครับชื่อว่าน้ำตกไหลคืนรังนะครับสวยจริงๆเลยนะครับผม และนี่เป็นความสวยงามของบรรยากาศของน้ำตกชั้นสองนะครับผมว่าสวยงาม เลยทีเดียวเชียว ซึ่งน้ำตกชั้นนี้นี่นะฮะจะเป็นน้ำตกที่ชันค่อนข้างลึกและมีปลาพลวงหินเยอะมากเลยนะครับ แต่ละตัวนี่ใหญ่ๆเชียว ครับและตอนนี้เรามาถึงบริเวณชั้นสามจะไปชั้นเจ็ดแล้วนะครับ ซึ่งคาดว่าทางทีมงานน่าจะสุดแค่ไม่ชั้นสามก็ชั้นสี่นะครับแต่เดี๋ยวจะขอกล่าวนิดนึงนะครับผมตำนานของอุทยานแห่งชาติเอราวัณนะครับเกิดมาจากน้ำตกชั้นที่เจ็ดครับ ซึ่งเหนือชั้นที่เจ็ดลงไปเนี่ยซึ่งเหนือจากชั้นที่เจ็ดขึ้นไปเนี่ย จะเป็นแง่งหิน ซึ่งมีลักษณะคล้ายช้างสามเสียนหรือช้างเอราวัณนั่นเองนะครับเพราะเวลาน้ำหลากนี่จะดูเสมือนช้างเอราวัณเลยทีเดียวนะครับจึงเป็นที่มาของน้ำตกเอราวัณและอุทยานแห่งชาติเอราวัณครับ ครับแล้วก็มาถึงชั้นที่สี่นะครับอีกสี่ร้อยห้าสิบเมตรจะถึงชั้นที่ห้านะครับ ชั้นที่สี่อกนางผีเสื้อนี่เป็นชั้นที่ค่อนข้างจะสวยนะครับและน้ำค่อนข้างสะอาดนักท่องเที่ยว มักจะเหนื่อยแล้วมักจะพักเล่นที่ชั้นนี้เยอะนะฮะ แล้วก็พลาดไม่ได้นะครับ กับบรรยากาศของความเชื่อแบบไทยๆครับ ซึ่งทุกที่ต้องมีนะครับ และแล้วนะครับ ตอนนี้ทีมงานรายการไนท์สยามก็คาดว่าน่าจะมาจอดกันอยู่ที่ชั้นห้าแล้วนะครับ เพราะว่า ด้วยความพยายามทั้งหมดนี่คาดว่าทางทีมงานจะไม่น่าถึงชั้นที่เจ็ด อันนี้ก็คุณเจ๊แหม่มเทคโนของเราก็หลังจากที่เต็มที่ของเมื่อคืน ก็ตอนนี้กำลังทำ ทำสปาเท้ากันอยู่นะครับ
โอ้ยแม่มึงทนได้ไงก็ดิฉันอะไรอ่ะ เองมันใช้ปลานี้เหรอ มันตอบได้เหมือนกัน
นี่ก็ชั้นนี้นะครับ ก็ค่อนข้างจะเงียบแล้วก็สงบไม่ค่อยมีผู้คนพลุกพล่านเหมือนชั้นล่างๆนะครับ ความสวยงามอย่างสมบูรณ์อยู่และมีฝูงลิงค่อนข้างเยอะมากนะครับ ถ้าชาวรายการ มาก็ขอแนะนำว่าให้สะพายกล้องหรือสะพายของไว้ที่ตัวเองตลอดเวลานะครับ เพราะไม่งั้นอาจจะโดนฉกไปได้นะครับ